สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT ครับมาพบกับผมก๊อฟ Catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน IT นะครับสามารถนำไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับวันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน LINE ครับกับวิธีการปิดเสียงการแจ้งเตือนใน LINE เฉพาะคนและกลุ่มได้ง่ายๆครับต้องบอกว่าใครที่ใช้งาน LINE อยู่นะครับเป็นเทคนิคพื้นฐานที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเราเองหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับน้องๆที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานเนี่ยควรจะรู้ไว้เลยเพราะบางครั้งเนี่ยเราเข้ากลุ่มบางกลุ่มเนี่ยอย่างเช่นกลุ่มหมู่บ้าน กลุ่มขายสินค้ากลุ่มตลาดต่างๆเนี่ยบางทีมันเสียงแจ้งเตือนจนน่ารำคาญ บางคนอาจจะไม่รู้ขั้นตอนในการปิดตรงนี้นะครับเป็นมือใหม่หัดใช้งานก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับพอดีมีคนมาปรึกษาด้วยแหละนะครับก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อที่ว่าเกิดใครมีปัญหานี้อยู่นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเราสามารถส่งคลิปของพี่ก๊อฟเนี่ยไปให้ท่านดูได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการปิดเสียงแจ้งเตือนใน LINE เฉพาะกลุ่มหรือบุคคลกันครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการปิดเสียงการแจ้งเตือนนะครับใน LINE เฉพาะคนหรือกลุ่มได้ง่ายๆครับต้องบอกว่าเป็นเทคนิคพื้นฐานที่เราควรรู้นะเริ่มต้นก็คือมาที่ LINE ครับกดมาที่ LINE ก่อนนะครับกดมาที่ LINE ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีหน้าแชทนะครับที่เราคุยกับคนแต่ละคนนะครับที่เราต้องการนะครับคุยอยู่นะครับแล้วเราต้องการปิดคนไหนนะครับเราก็เลื่อนไปที่หัวข้อเขาครับอย่างสมมติพี่ก๊อฟขอยกตัวอย่างเป็นพี่เอกแล้วกันนะครับ ถ้าเป็น iPhone นะครับอันนี้เป็น iPhone นะครับก็เลื่อนจากด้านซ้ายไปด้านขวาครับจากด้านซ้ายไปด้านขวาแตะค้างแบบนี้นะครับจะมี2หัวข้อให้เราเลือกครับก็คือปักหมุดนะครับอันนี้นะครับพี่ก็ปักหมุดไว้นะครับก็คือเราสามารถเลิกปักหมุดก็ได้นะครับกับอีกอันนึงก็คือ ปิดแจ้งเตือนครับปิดแจ้งเตือนก็คือที่เป็นรูปลำโพงเนี่ยเราสามารถเลือกได้กดตรงนี้ได้เลยครับแตะปุ๊บนะครับก็จะมีสัญลักษณ์เห็นไหมก็คือเป็นในส่วนของรูปลำโพงคั่นไว้นะครับก็คือหมายความว่าเราปิดการแจ้งเตือนไว้นะครับง่ายๆแบบนี้เลยถ้าเราต้องการยกเลิกก็คือเลื่อนกลับมาแล้วก็กดเปิดการแจ้งเตือนครับนะครับเนี่ยฮะง่ายๆแบบนี้เลยง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ในกลุ่มเหมือนกันนะครับนี่บุคคลใช่ไหมอันนี้เป็นกลุ่มเหมือนกันอ่ะกลุ่มอย่างสมมติว่าพี่ก๊อฟไปที่ Catch5 เนี่ยมี3คนใช่ไหมอ่ะเลื่อนลงไปก็ปิดการแจ้งเตือนก็แบบนี้เหมือนกันนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับกรณีที่สมมุติว่าเรากดเข้าไปในกลุ่ม ในส่วนของกลุ่มเข้าไปในกลุ่มข้อความแล้วนะครับ แล้วเรามาที่หัวข้ออีกอันนึงก็คือกดไปที่การตั้งค่าด้านบนครับมุมขวาการตั้งค่าด้านบนมุมขวานะครับที่ก๊อฟชี้อยู่นะครับตรงนี้นะปึ๊บ จะเห็นคำว่าเนี่ยปิดการแจ้งเตือนเห็นไหมในรูปลำโพงเนี่ยเราสามารถเลือกแตะเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้เปิดปิดได้เลยรูปลำโพงเนี่ยพี่ก๊อฟชี้อยู่เนี่ยเปิดปิดได้เลยนะครับ คือเลื่อนแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับเพราะว่าใช้แบบ iPhone ถ้าเกิดใครบอกเอ๊ะใช้ตัว Android แล้วไม่เหมือนกันเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยครับเลือกเปิดและปิดได้เลยนะครับนี่ขั้นตอนในการปิดการแจ้งเตือน LINE เฉพาะคนหรือกลุ่มได้ครับอันนี้สำคัญเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเข้าไปในกลุ่มหมู่บ้านหรืออะไรเงี้ยแล้วบางคนตี 2ตี 3ก็โพสต์มาอย่างเงี้ยหรือขายของมาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดความรำคาญใช่ไหมครับถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้วิธีการใช้งานก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูครับนี่คือขั้นตอนในการใช้งาน LINE พื้นฐานง่ายๆที่เราควรรู้ครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับอยากสนับสนุนเราครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปและอยากให้กำลังใจเราครับสามารถกดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ